สวัสดีครับช่วงนี้หลายท่านติดตามการตั้งรัฐบาลใครจะได้เป็นนายกหรือเสียงข้างน้อยจะขึ้นมาเป็นนายกเครียดกันไปหมดในครอบครัวก็ยังเถียงกันไม่จบลุงแดงเลยอยากจะให้ข้อคิดสะกิดใจว่าหน้าที่ของเราไปเลือกตั้งจบไปแล้วเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคมทำหน้าที่ของท่านให้ดีลุงแดงก็กลับมาทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดด้วยการละชั่วทำดีทำใจให้เบิกบานด้วยปัญญาทุกวันอย่าขาดสติพอสติไม่มาปัญหาก็เกิดแต่ถ้าสติมาปัญญาก็เกิดจำไว้อย่างเดียวว่าเมืองไทยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต้องอยู่คู่บ้านคู่เมืองสถาบันพระมหากษัตริย์คนไทยเราถือว่าเป็นพ่อและแม่ของแผ่นดินมาโดยตลอด ลูกคนไหนเอาพ่อเอาแม่ของตัวเองไปด่า ให้คนอื่นฟังเขาจะคิดว่าเราเป็นลูกอะไร วันนี้มีน้ำใจให้เกียรติคุยกันด้วยเหตุด้วยผลดีกว่าไม่มีใครถูกร้อยเปอร์เซ็นต์และไม่มีใครผิดร้อยเปอร์เซ็นต์มันถูกในมุมของเราละตัวตนแล้วหันมาคุยอย่างมีน้ำใจให้เกียรติคุยกันด้วยเหตุด้วยผลโดยเฉพาะผู้ที่เป็นผู้สูงวัยเราต้องให้เกียรติท่านมากๆจิตสำนึกแห่งการรู้คุณสำคัญนี่คือเสน่ห์ของคนไทยให้กำลังใจทุกคนนะครับ